สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็อยู่ที่บ้านค่ะ <laughs> ดูฟันแม่เลย เริ่มยุออกเยอะแล้วอ่ะ ทุกคนทำไงดี ไปหาหมอหมอก็ไม่ยอมทำให้ เอาร้องไห้ทำไมเนี่ย
แม่ยิ้มตาหนู
โอ้ขอโทษค่ะ แม่ไม่ได้ตั้งใจ ปิ้ง <laughs> อยู่ที่บ้านทุกคน ตอนนี้ปิดเทอม เอ้ยไม่ใช่ปิดเทอมเขาเรียกอะไรนะ ปิดฉุกเฉินช่วงโควิด โคตรเหนื่อยเลยทุกคน
เรียนออนไลน์
ดูดิ การบ้าน เต็มเลย บอกให้ลูกทำ
มันไม่ยอมทำ
ใช่ <laughs> มันไม่ยอมทำ อยากให้เปิดโรงเรียนจริงๆโอ้ย เชง เมื่อไหร่จะเปิดโรงเรียนสักทีจะได้ไปเรียน
ให้เปิด
ดูดิให้ทำการบ้านที่บ้าน ให้ทำการบ้านที่บ้านนะคะทุกคน ไม่ยอมทำค่ะ กองเต็มเลย กว่าจะเข็นกันทำได้ เหนื่อย คือตอนนี้คุณแม่สอนลูกอยู่ที่บ้านนี่ตั้งแต่เช้า คุณครูจะมีวิชามาให้วันหนึ่ง เช้าวิชาเย็นวิชา เอ้ยไม่ใช่ เช้าวิชากับบ่ายวิชานั่นแหละ แต่ทีเนี้ย คุณเธอเล่นสะสม ไม่ยอมทำ
ใช่ ตอนนี้มีเป็น4-5
สะสม
งานแล้วมั้งเนี่ย
ใช่ กองพะเนินเทินทึก ไม่ยอมทำค่ะทุกคน ไม่มีอะไรมากค่ะคลิปนี้ คุณแม่ปวดหัว <laughs> คุณแม่ไม่อยากทำแล้ว แต่ก็ต้องทำ <laughs> คุณแม่ก็ต้องสอนอยู่ดี ลูกสาวคนเดียวเนี่ย ต้องทำค่ะ
คือปักเนี่ยทำเสร็จเลยอะ
ลูกชายทำเสร็จแล้ว ลูกชายพูดไม่โอ้เจ็บลูก <laughs> ลูกชายพูดรู้เรื่องอยู่
แม่
แต่ว่า
หนูอยากลอง
ก็ยังต้องเข็นกันอยู่ดี แต่ว่าลูกสาวนี่ไม่ไหว ลูกสาวนี่พูดโคตร ลำบากอ่ะ
ผมหนูติดกับแม่
เป็นไง
ไม่กล้าย้ำกับเบสวอลอีกแล้ว
เป็นไงลูก
เล่นกี่ทีกี่ทีทุกทีต้องปานี่กดชิปเอา
เขาเรียกไฟฟ้าสถิตที่ผม ตอนนี้ลูกชายทำอะไรรู้ไหมคะ
เล่นเกม
เกม
ใช่
อยากจะเตะมากเลยทุกคน เอาจริงดู
ก็เสร็จแล้ว
เขาทำงานเสร็จแล้ว แต่เขาแบบชิวๆจัดอะ บอกให้ทำอย่างอื่นก็ไม่ทำ คือเล่นเกม แต่ก็ไม่เป็นไรเราก็หยวนได้ ตรงที่ว่าเขาทำงานเสร็จแล้วถูกไหม เขาทำงานเสร็จแล้วก็ให้เล่นได้ แต่ช่วงบ่ายถ้าเขาไม่มีงาน ถ้าพี่ปักงานคุณครูไม่มีมาใช่ไหม คุณแม่ก็จะให้ดูทีวี ดูภาษาอังกฤษหรือไม่ก็ วิชาอื่นๆอ่ะ ที่มีสอนที่ทีวีอ่ะ สอนออนไลน์ให้ดูวันละ2 ชั่วโมง แค่นั้น แล้วก็ให้เขา relax ของเขาไป รอจนกว่าจะเปิดเทอม <laughs> เดี๋ยวให้เขาไปดีลกันที่โรงเรียนต่อ โอเค คุณแม่มาบ่นเรื่องการ สอนลูกที่บ้านเฉยๆค่ะทุกคนค่ะ ถ้าหากว่าคุณแม่คนไหนเป็นเหมือนกันนะคะ คอมเมนต์มาเลยจ้า ดื้อเหมือนกันกับเพ่ยเพ่ยไหม โอ้ย ให้ไปทำการบ้านไปเร็วๆ ไม่ทำ ซื้อขนมมาล่อ ซื้อขนมมาอ่อย หมดไปเป็น ถุงเป็นกะละมังแล้วยังการบ้านยังไม่ถึงไหนเลย
มันก็ไม่ทำเหมือนเดิม
อุตส่าห์เอาขนมมาล่อแล้วหนูกินขนมนะ
มันก็ไม่ทำเหมือนเดิม
ก็ไม่ทำเหมือนเดิม
แถมกินเยอะอีกต่างหาก
ลูกสาวแม่ ไปคนเก่ง
ตอนนี้ยังกินไม่หมดนะคะ
ไปคนเก่ง แม่ไปทำ
ไม่ทำ
แม่ให้ไปทำเร็ว ตกเลยให้แมวกิน <laughs> มึนสุดๆเลยค่ะพี่เพ่ย
ไม่กล้าหยำ
บ๊ายบายค่ะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปนะคะ
เห็นไหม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 
คลิปนี้คุณแม่มาบ่นเรื่องการสอนลูก เฮ้ย
ดูดาบทองกับดาบไม้เนี่ยนะ
มันก็ถ้าเกี่ยวข้องกับรูมาตอยนี่คือแม่เป็นรูมาตอยกันทุกคนแล้วมันปวดหลังอะนั่งนานมันปวดหลังนั่งนานมันปวดเอวปวดข้อใช่ไหมนี่นั่งตรงเก้าอี้ นั่งอย่างนี้ตรงเก้าอี้อย่างนี้อยู่ทั้งวันเลย นั่งเก้าอี้แล้วก็มองลูกข้างล่างสอนลูก บางทีก็เดี๋ยวก้มหยิบก้มนั่นโอ้โหปวดหัว ตอนนี้ไม่รู้เป็นอะไร ปวดหัวไวมาก ก้มฟึบแล้วยกฟึบอย่างนี้ เวียนหัวทันที ความดันมาแล้ว แก่แล้ว
ใช่
<laughs> แก่แล้วความดันมาแล้ว
หนูน่ารักไหม หนูน่ารักไหม
หนูยากไหมเหมือนหมูเลย
ไม่ใช่งั้นหมูน่ารัก
แต่แม่เป็นหมูไปแล้ววะ
แม่เป็นหมู
แม่เป็นหมู <laughs> ดูเขาทำ
วัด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 
บ๊ายบายค่ะทุกคน กดไลค์กดแชร์ให้แม่เพ่ยกับแม่ออด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีเรื่องเล่ามาให้ฟังเรื่อยๆ
เฮ้ยเพ่ย channel
My All Channel จ้า บ๊ายบาย โอ้ยจิ้มตากันแล้ว ยังไม่ขอโทษดิ
ขอโทษ
บ๊ายบายค่ะ